โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับจ๊อดอีกแล้วนะครับในรอบเช้าวันนี้นะ เช้าวันนี้พามาจัดอาแปะ caishen-wins กันหน่อยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมอาแปะของเราข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะเช้าๆแบบนี้นะ อ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม Golden Time นะครับผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะจ๊อดปักหมุดไว้แล้วครับเข้ามาจอยกลุ่มกันได้ครับผม อ่าก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับเอาไม่รอช้าแล้วครับไปกันเลยครับ โอเคครับก็พาทุนเข้ามาห้าร้อยบาทครับเพื่อนๆครับมาเราเริ่มกันที่ไม้ห้าร้อยเลยครับผม ไป วัดกันไม้เดียวครับเพื่อนๆครับพาทุนมาเท่านี้วัดกันไม้เดียวเลยครับผมได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนะ มาขอกดก่อนเลยครับด้านล่าง เดี๋ยววันนี้ขอลองสิบคูณสิบแปดดูนะเพื่อนๆนะเออมาดูที่ไม้นี้เราจะได้เล่นหรือเปล่าสิบคูณสิบแปดนะครับผม เอาโอเคด้านบนผ่านไปแล้วมาทีนี้ลุ้นด้านล่างกันอย่างเดียวครับเพื่อนๆครับ ทุนห้าร้อยไม่แนะนำไม่ทำตามนะเพื่อนๆนะมึงมาเล่นไม้เดียวแบบนี้เออ มึงเล่นไม้ละร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆนะ อย่าไปเล่นไม้ทะลึ่งห้าร้อยแบบนี้นะเออไม่แนะนำให้ทำตามเกิดตกดำขึ้นมาบันเทิงนะครับ อ่ะโอเคผ่านไปได้ด้วยดีครับผมสิบคูณสิบแปดมาเอากันเลยครับเพื่อนครับ มาดูกันเราจะได้เท่าไหร่ กับเบ็ดสิบเปิดแรกมาก็ว่าวก่อนเลยครับ เปิดสองก็ว่าวครับ เปิดสามโอเคเจไปยังไงต่อล่ะ ประทัดขอชิงฉาบสามโอเคชิงฉาบอังเปาดอกนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับเพื่อนครับ ปั๊บสิบไปต่ออีกครับ อือหืออังเปาไปอีกร้อยสิบสี่ครับ เอไปอีกร้อยแปดครับเพื่อนครับ ปาติโท มาก่อนครับซูเปอร์ก้อนโตไปก่อนครับเก้าร้อย หกสิบสามบาทนะเพื่อนๆนะอืมสวยงามครับดูเลขสวยงามเลยครับเก้าเก้าเก้า โอเคเจไปต่อ เค สองนี่ปั๊บ เคไม่ลง ตอนนี้เรากำไรมาแล้วห้าร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆครับ เออซื้อวัดเลยครับเพื่อนแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเออกับ ทุนห้าร้อยเล่นไม้เดียวแบบนี้เออเกิดตกดำขึ้นมาแล้วงานเข้าจริงครับเพื่อนอ่าโอเคดอกนี้ร้อยยี่สิบหกไหลคิวเอกร้อยเก้าสิบแปดครับ อือหือบันเทิงครับเพื่อนครับมาอีกสามสี่สองครับผมก้อนโตไปตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วนะครับอ่ะประทัดไปต่ออีกร้อยแปดครับปาด พันห้าแล้วครับเพื่อนครับอีกหนึ่งหมุน โอเคเคไปร้อยแปดเจหรือเปล่าโอ้โหเอเจดิปั๊บอือหือสิบมาทำไม ไม้สุดท้ายมีอะไรหรือเปล่าปั๊บโอ้โหไม่มีครับเพื่อนๆครับหมายแรกจบไปพันเจ็ดร้อยสิบบาทนะครับผมไปซื้อกันต่อเลยครับ เออ มา ลุ้นกันครับ ไม้นี้ขอสิบคูณสิบแปดเหมือนเดิมนะโอ้โหไม่ทันได้พูดเลยแม่งเอ้ยสิบคูณสิบแปดตกดำแล้วกู มา เอากันต่อครับเพื่อนครับยังคงที่อยู่ที่สิบคูณสิบแปดนะครับผม เออมาดูไม้นี้กันได้เล่นหรือเปล่าปั๊บโอเคผ่านไปสวยงามครับอ่ะลุ้นด้านบนกันต่อครับผม อ่าโอเค ไม้นี้คงจะได้เล่นเลยเพื่อนครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนแบบนี้โอ้โหเวนเอ้ย อืมไม้ที่สอง มาไม้ที่นี้ไม้นี้ไม้นี้ดูดิ แม่งเอ้ยกูเหลือสองร้อยสิบบาทแล้วนะมาขอด้านบนก่อนเลยครับ ยังไง เรียบร้อยไอเวนเอ้ย กูต้องกลับไปเล่นไม้สองร้อยใช่ไหมอ่ะ มาเอาครับไม้สองร้อยก็ไม้สองร้อยไม้สองร้อยนี่กูขอยี่สิบคูณยี่สิบเลยแล้วกันนะ ดูดิกูจะได้เล่นหรือเปล่า แม่งเอ้ย โอเคผ่านครับเพื่อนครับมาด้านบนต่อ ขอหมุนสลับกันนะเพื่อนครับเออล่างหนึ่งบนหนึ่งล่างหนึ่งบนหนึ่งบนหนึ่งล่างหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะเออ ดูดิยี่สิบคูณยี่สิบกูจะได้เล่นหรือเปล่าไม้นี้สองร้อยสุดท้ายอ่ะ กูน่าจะเลิกตั้งแต่ไม้แรกแล้วได้มาพันเจ็ดอ่ะเพื่อนครับ อ่าดูดิกูจะรอดถึงยี่สิบคูณยี่สิบไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนครับเออ แต่กับทุนห้าร้อยไม้เดียวก็ไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนกันนะ เออแต่ถ้ามึงอยากเสี่ยงก็ลองดูครับเพื่อนครับกูไม่ได้ว่าอะไรเลย อืมผ่านครับมา แปดสิบแปดยังไงด้านล่างหมุนแบบนี้โอเค อ่ะด้านบน มาสิบแปดเราจะไปถึงหรือเปล่าป๊าบผ่านครับอ่ะขอด้านบนยี่สิบเลยแล้วกันตันตันไปก่อนครับ โอเคครับด้านบนผ่านแล้วด้านล่างล่ะทีนี้ โอเค สวยงามครับ มาไม้สองร้อยยี่สิบคูณยี่สิบแม่งเอ้ย ขอชดเชยจากที่ตกดำไปสามไม้ไม้ห้าร้อยหน่อยได้ไหมอ่ะไม้สองร้อยยี่สิบคูณยี่สิบ ขอแล้วแหละ โอเคครับประทัดมาก่อนร้อยเก้าสิบสองโอ้โหนึกว่าจะเป็นเคแม่งเอ้ย อ่ะแตกมาก่อนครับชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับเมกะไปก่อนนะเพื่อนๆนะ อ่ามาลุ้นครับอีกสิบหกหมุนโอเคอ่างเปาไปดอกนี้ร้อยยี่สิบแปดยังไงล่ะอือหือเอไม่มีหนึ่งสามไม่เงย มาอีกชุดครับร้อยยี่สิบแปด อ่ะหนทางอีกยาวไกลเพื่อนๆครับอีกสิบห้าหมุนโอ้โหดูกันยาวๆงานนี้ดูที่กูจะสุดที่เท่าไหร่ยี่สิบคูณยี่สิบ อือหือใจจริงแม่งน่าจะเริ่มตั้งแต่พันเจ็ดไม้แรกแล้วอ่าโอเคเจไปคอแถวสองสวยๆโอ้เป็นปลาไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับเพื่อนครับ มา อีกสิบหมุน หลังจากนี้แหละของจริงครับเพื่อนครับ ของจริงครับเพื่อนครับดอกนี้แปดสิบเอดิโอ้โหเอไม่ลง แม่งเอ้ยพูดไปก่อนของจริงกูดูซองแล้วเท่งอีกแล้วงานนี้ มาเก้าสิบบอกก่อนก้อนตัวเพื่อนครับ นึกยังไงเล่นแปะตอนเช้าๆวะกูอ่ะ ยังไงครับเนี่ย โอเคประทัดไปขอ A ช่องหนึ่งได้ไหม A มาดีปาบอือหือมาเป็นประทัดแม่งเอ้ย A เป็นแผง ไม่แพงได้ไงอ่ะ มาลุ้นกันต่อครับโอ้โหอีกสี่หมุน อย่าบอกนะกูได้สี่เก้าหกนะยี่สิบคูณยี่สิบ อ่าโอเค เค คิว ดอกนี้แปดสิบแปดได้อยู่ครับเพื่อนครับ อืมต่อ A ไปชิงฉาบช่องสามดีปั๊บ ปื้อไม่มี โอเคครับ สวยงามได้มาห้าหนึ่งหนึ่งสองก่อนครับเพื่อนครับ มาอีกสองหมุน โอเคดอกนี้ เค เจ ไปก่อนสี่สิบอ่างเปาดิโอ้ยได้ประทัดไป ยังไงอือหือเอไม่ลงช่องแรกอีกแล้ว มาได้มาอีกหนึ่งหนึ่งสองครับเพื่อนๆครับก้อนโตอีกแล้วนะ มาอีกหนึ่งหมุนยังได้ลุ้นอือหือหมุนสุดท้ายยังไง ยังไงโอเคเปิด เค ไปขอ J ได้ไหมโอเคเป็น J ด้วยป๊าบเข้าไป Y ตั้งแบบนี้ชิงฉาบรออยู่แล้ว ป๊าบเข้าไปครับดอกนี้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ครับเพื่อนครับโอ้โห กูคืนทุนหมดเลยครับเพื่อนครับที่ตกดำไปนะ สองพันเก้าร้อยสิบหก บาทเออ มาจบมารวมๆไม้นี้ สามพันหกร้อยสามสิบหก บาทครับเพื่อนๆครับ อืม แม่งเอ้ยฟื้นเลยคืนหมดเลยครับสามหกสี่หกแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆครับขอเล่นไม้หกร้อยปิดท้ายเลยแล้วกันนะ ไม้หกร้อยเท่าเบ็ดเท่าไหร่วะ สิบสองหรือเปล่าเออสิบสอง ขอวัดไม้นี้เลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ได้เท่าไหร่คือเท่านั้นพอแล้วนะครับผมเออขอทิ้งทวนไม้นี้แล้วกัน อ่ะขอแปดคูณสิบสี่แล้วกันครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะถ้าไปคูณสิบหกสิบแปดนะ อ่ะ ดูดิหมุนแบบนี้โอเคยังผ่านอยู่ครับเพื่อนครับ มาอีกทีเดียว ยังไงหมุนแบบนี้โอเค มาครับแปดคูณสิบสี่พอครับไม้หกร้อยปิดท้ายทิ้งทวนครับเพื่อนครับ โอ้โหได้ชิงชามดอกนั้นกูคืนที่ตกดำมาหมดเลยครับเพื่อนครับ โอเคมาก่อนครับประทัดสองร้อยหนึ่งบาทไหลต่อชิงชามอีกสองร้อยห้าสิบสอง ไปอีกครับ เค เจ ไปต่อไหนอือหือคิวไปอีก ยังไงต่อละสิบอือหือสิบไม่ลงช่องแรกแม่งเอ้ย อ่าโอเคได้มาก่อนครับห้าร้อยสี่สิบหกบาทเมกาวินไปครับเพื่อนครับ มาโอเคไปชิงชาไปก่อนหนึ่งร้อย หมายนี้ก็รู้เรื่องครับเพื่อนๆครับมา โอเคครับซองแดงดอกนี้พันแปดบาทครับเพื่อนครับเอาแล้วครับไหลต่อประทัด อือหือขาดได้ปลาทองช่องสองแม่งเอ้ย ได้มาก่อนครับพันห้าสิบแปดบาทนะครับเพื่อนๆครับมา ดูกันต่อครับอีกสามหมุนดูกันต่ออืมโอเคไม่ลงช่องสองมาอีกสองหมุน อุ้ยชิงชาไปครับสามร้อยสามสิบหก J ดิโอเค J ไปสวยงาม Q สามได้ไหมอืมติดไป Q สามดิ อืมไม่ลง โอเคครับแตกมาอีกสี่สองศูนย์ครับเพื่อนๆครับจุดกันยาวๆครับงานนี้ มาสุดท้ายมีหรือเปล่าปิดท้ายปั๊บ โอเคชิงชาไปยังไงต่อครับเรียบร้อยครับ อ่าโอเค ไม้หกร้อยเราจบมา สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับเพื่อนๆครับก็พอก็ขอพอกันเลยดีกว่าครับผมจบที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับเพื่อนครับสวยงามแล้วครับผม เออได้ไอ้ชิงฉาบดอกนั้นดอกเดียวกูคืนหมดเลยอะที่ตกดำไปอะ เออเว้ยแม่งเอ้ยถ้าเลิกตั้งแต่ทีแรกก็จบไปแล้วแม่งเอ้ยมาเสี่ยงไอ้ดำสามไม้นั้นเรียบร้อยเลยครับ ยังดีนะยังได้คืนมากับชิงฉาบ ไม่งั้นบันเทิงครับเพื่อนครับ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับจ๊อดขอตัวไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ